ไปดูความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของอำเภอโคกหอยโข่งในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาค่ะที่เขาได้รับความเดือดร้อนจากการเผาขยะของโรงงานคัดแยกขยะนะคะก็ได้ทำเรื่อง ถึงหน่วยงานภาครัฐให้เร่งแก้ไขปัญหาดังกล่าวค่ะซึ่งทางภาครัฐเองนะคะก็ออกมาให้ข้อมูลว่าหากการตั้งของโรงงานคัดแยกขยะนั้นมีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนค่ะก็สามารถที่จะยื่นเรื่องเพื่อที่จะขอเรื่องเยียวยาได้ค่ะ กองขยะขนาดใหญ่ที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้นะคะตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 7 ตำบลคลองหอยโข่งอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาค่ะซึ่งถูกกองสุมเอาไว้โดยไม่ได้รับการคัดแยกมานานกว่า 2 เดือนแล้วนะคะส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วบริเวณเลยค่ะจากการลงพื้นที่ของผู้สื่อข่าวนะคะก็พบว่ากองขยะที่ไม่ได้รับการคัดแยกนี้ค่ะเป็นขยะจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาจำนวน 23 แห่งและจากหน่วยงานราชการในพื้นที่อำเภอคลองหอยโข่งอีก 4 แห่งค่ะปริมาณขยะประมาณ 65 ตันต่อวันนะคะหากคิดเป็นระยะเวลา 2 เดือนค่ะก็จะมีขยะที่ไม่ได้รับการคัดแยกถึงปริมาณ 3,900 ตันค่ะทางด้านของตัวแทนเครือข่ายประชาชนพิทักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะก็ได้บอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะได้มีการเจรจากับโรงคัดแยกขยะแล้วค่ะถึงการบริหารจัดการไม่ให้ขยะตกค้างโดยทางโรงงานคัดแยกขยะเอกชนค่ะก็ได้อ้างว่าในช่วงของสถานการณ์โควิด -19 ทางพนักงานเนี่ยหยุดงานและอยู่ในระหว่างการเปลี่ยนทีมผู้บริหารทำให้การคัดแยกขยะนั้นต้องหยุดชะงักค่ะต่อมาได้ส่งตัวแทนเครือข่ายนะคะได้ยื่นหนังสือต่อผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาในปี 2562 ค่ะเพื่อตรวจสอบการขออนุญาตการจัดตั้งโรงคัดแยกขยะก็พบว่าทางโรงงานเนี่ยได้รับอนุญาตการจัดตั้งนะคะและได้ดำเนินการถูกต้องค่ะในส่วนของการดำเนินการในปัจจุบันนะคะก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาค่ะซึ่งได้ทำหนังสือถึงนายอำเภอคลองหอยโข่งและอบต.คลองหอยโข่งให้ระงับใบอนุญาตประกอบการหรือว่าหาแนวทางในการแก้ไขให้ถูกต้องค่ะทางนี้ก็จะมีการยื่นหนังสือต่อศาลปกครองเพื่อแก้ไขปัญหานี้ต่อไปอีกด้วยค่ะ
ค่ะมาดูทางด้านของอำเภอแล้วก็อบต.คลองหอยโข่งกันบ้างค่ะก็ได้เข้าไปตรวจสอบแล้วก็ออกคำสั่งให้โรงคัดแยกขยะปรับปรุงสถานประกอบการให้เข้าสู่กระบวนการบำบัดให้ได้มาตรฐานค่ะกำหนด180 วันนับแต่วันที่ได้รับคำสั่งในส่วนของโรงคัดแยกขยะก็ชี้แจงเพิ่มเติมนะคะว่าขณะนี้เนี่ยได้มีการติดตั้งเครื่องจักรคัดแยกขยะ400 กว่าตันซึ่งจะสามารถคัดแยกได้นะคะขยะเนี่ยประมาณ400 ตันต่อวันก็จะรองรับขยะในพื้นที่ประมาณ65 ตันต่อวันได้คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะนอกจากนี้จังหวัดสงขลาก็จะเชิญในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องชุดใหม่ร่วมหารือแก้ไขปัญหาขยะที่ตกค้างต่อไปค่ะ